ไอ้สองก็มันใส่ยาง
คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายนะครับนะเป็นคู่เอก ปิดตำนานของมหกรรมมวยไทย ในงานประจำปีปิดทอง ไหว้พระรอยพระพุทธบาทของวัดตลาดเกียบครับ คอนครับ ผู้ที่ถอดมงคลบาทเงินนี่ครูเต๋านะครับ ลูกลงเก้าครับมายกที่หนึ่ง ยกที่หนึ่ง คู่นี้นี่ออกอาวุธหนักนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ เผลอพับ หลับล่วงนี่ค่อนข้างสูงครับ มาครับโอ้ แสงสว่างกระจ่างตา ชัดเจนครับนะ ตามระบบการจัดการของทีวีเคครับ วันนี้เดินทางมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มา เข้าหาต่อยด้วยหมัดขวาวางด้วยแข้งซ้ายครับไอคอน ต่อยด้วยหมัดซ้ายเข้าไป วางขวาครับ อัดเข้ามา คู่นี้ภาษามวยเขาบอกว่า อยู่ที่ว่า หัวจิตหัวใจใคร การออกอาวุธนี่ไม่น่าจะหนีกันแล้วครับ ขวาขวาครับไอคอนขยับลงมา ไอคอนดำเข้าหาครับ วางซ้าย ยอดมณีไอคอนดีดซ้ายไป ยอดมณีวางขวาไอคอนต่อที่หมัดขวา ขยับโยกเข้ามาวางขวาต่อยซ้าย โอ้โห โอ้โห นั่นแหละครับ อาจารย์วรวิทย์เชื้อสุวรรณครับ เล่นเราแล้วก็บอกว่าทำได้ใหญ่ทำนะ ถ้าประกบใน แต่อาจารย์วรวิทย์เห็นว่าตีไม่เด่นชัดครับ แยกมากลางเวที วางขวาเข้าไป ไอคอนขยับโยกเข้ามาวางซ้ายครับ วางขวาเข้าไป ไอคอนโยกมา ไอคอนวางซ้าย จับ ยกหักเทครับ หมดยกที่หนึ่งเลี้ยงลงครับต่อไปจะเป็นยกที่สองของมวยคู่เอกคู่ที่สอง ยอดมณีแดงครับเดียคนน้ำเงิน ยกที่สอง เดินทางมาถึงยกที่สองนี่วงนอกนี่เห็นแล้ว ข่าวประกอบวงในแล้วครับ ไอ้ขวาต่อยขวาสามารถขวาตีเข้าขวาครับ ยอดมณี ขณะที่ทางดีไอคอนนี่ ตบด้วยหมัดขวาครับถีบซ้าย แต่แข่งคนละดอกครับดีซ้ายไว้ต่อยด้วยหมัดวางด้วยแข้งซ้าย เขี่ยล่างแทงบนครับตีด้วยเข่าขวาครับ ยอดแสนลักพยายามจะวางขวาแล้วครับ เดี๋ยวคนต่อยด้วยหมัดซ้าย ตี ตีโอ้แลกคนละดอกตี ยอดมณีครับ โยกเข้ามา ต่อยด้วยหมัดขวาเจอซ้ายไป วางขวาเจอซ้าย แทงขวาขวามาขวา ไอคอนมาไอคอน ยอดมณีวางขวาครับไอคอนดีซ้ายไว้ ตบด้วยเข่าขวา ตีด้วยเข่าขวาครับ นี่เป็นเกมการชกในยกที่สองครับ ตี ตีเอ้เงา แทงด้วยเข่าซ้าย จับได้ยกหักเทครับ เตะซ้ายเข้าไปครับ ยอดมณีขยับโยกเข้ามา ไอ้ขวาบอลโนขวาเจอบนเจอซ้ายคืน ถีบซ้ายไปวางขวา วางเอา มา ต่อยได้มาหนึ่งสองแล้ววางขวาครับ เตะ สวนไปไอ้คน ไอ้คนมาไอ้คน วางซ้ายคืนครับ ต่อยได้มา มา จับสองเข้าไป แทงด้วยเข่าขวาเข้าไป ครับแม่เจอจังหวะเข่าขวาเข้าไป เต็มหน้าท้องเลยครับ ส่งล่างลงไปนะครับหน้าเขาเลยครับ จอมตะลุยจากบางปะอิน